ตมา สาธุบุญยัง ปุญญมโนวัดสังคะโลก จะได้แสดงธรรมเทศนากัน นิยายงัวน้อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตามมาทางปากกาเส้นตนสันธาอาหารสัพพัญญูตนเป็นคู่ลำเลิศ ปางเมื่อโพธิสัตว์เจ้าเฮาได้มาเกิดเป็นลูกงัวมีตนตัวงามสะสอนเนื้ออ่อนเกียงผิววันใจยังบ่แก่ ยังพงแต่งกินนมแม่ก็สมเจ้ายุนสีสักแม่ก็หักเจ้ายุงขี่คอยขี่คอย โสมอ่อนน้อยแผงควันเจ้าก็ยังพงปบไปมาเล่นลิ้นสับสดเต้นดอมแม่มันดา ยา เมื่อแม่ยังพาเจ้าอยู่บ่ให้ผ่านพางหมูพึ่งงัวเพื่อหักษาเลี้ยงตัวยังบ่แก่ ทอแต่แม่และลูกน้อยหักอยู่กลางไผ่แม่ก็ไปกว่ากินไก่เวียนสักใส <coughs> ปา ลูกไว้ให้อยู่ภายหลังและนาตั้งท่านในกันลาเหมือนนั้นเบื้องบันไม่งวาม ทั่วลาไว้ไปมาหาสังหาเลี้ยงลูกอ่อนน้อยแต่ก่อนบ่ได้พบอันหายและอันตรายสังสักเทือ วัน นั้นแม่งัวก็ไปพบเสือโคงตัวทอควายแม่งัวก็ไปพบเสือตัวลายลายตัวทอมา มันบ่ซาเต็นใส่ขบคอแม่งัวก็คอดอมเสือนี้ขึ้นมาสั่งลูกอ่อนน้อยอันโยงภายหลัง อา หังสู่กองกาวาข้าไว้เจ้าพญาเนื้อเสือสารใหญ่เป็นพญา ขอ ให้เจ้าจงอินจงกุณาอินดูปล่อยขน้อยให้ก็ได้เมื่อลูกอ่อนน้อยพอให้ได้ดูดกินนมก่อนก่อนกันเถิด ข้าก็เมื่อสมลูกอ่อนแก้วขันว่าสั่งลูกแล้วข้าจะเต้าขึ้นมาคำสัจจาสัญญาข้านี้นามีเที่ยงมันขอให้เจ้าจงอดโยธาขอให้ข้าเต้าขึ้นมาก่อนก็ข้าเชิญ อา ตาในกาลาเมื่อนั้นเบื้องบันเสือโคงตัวใจดีมีปาลามีขันติธรรมหักบังเกิดในตนตัว เจงวางแม่งัวป่าปอยคืนมาหาลูกอ่อนน้อยพอให้ได้ดูดกินนม แม่ งัวมันก็สมลูกแก้วคันว่าสั่งลูกแล้วน้ำตาลังไหลตก ว่า ตาตาดูลาเจ้าลูกหักแม่เอ๋ยใส่ขอแม่เอ๋ย ตั้งแห่งแต่นี้เมื่อนาเจ้าจะได้เป็นกำพร้าอยู่กิ่งปล่อยแม่แล้ว โอ้ น้อกำพร้าแม่เอ๋ยใส่ใจแม่เอ๋ย มาแม่เยอะมากินนมเสียให้มันอิ่มก็แม่เยอะกำพร้าแม่เอ๋ยนงแพงแม่เอ๋ย วัน นี้แม่ก็ไปพบเสือโค้งตัวทอควายแม่ก็ไปพบเสือตัวลายลายตัวทอมา มันบ่ซาเป็นสังขบคอแม่นาบัดนี้แม่ก็ขอดอมเสือนี้คืนมาสั่งเจ้าแม่นากำพร้าแม่เอ๋ยนงแพงแม่เอ๋ย ให้ เจ้าไปแสวงหาหมูพึ่งงัวแม่เนอเจ้าจะได้ไปตัวเดียวพันพังหมูแม่เนอกำพร้าแม่เอ๋ยนงแพงแม่เอ๋ย เจ้าอย่าได้อย่างสายหมูไก่ลังเพิ่นแม่เนอพุ่นวิสัยของจักข้ามแม่แล้วเจ้าอย่าได้เห็ดตูเตียเหียหมูไก่ลังเพิ่นแม่เนอ ไป ทางใดเจ้าจงฟังยังเสียงอันจักมาปานจนแหลมบังเบียดเจ้าแม่เนอเสียงปีบข้างดังขี้คืน เสียงใหญ่นั้นแม่นเสียงเสือแม่แล้วเสียงอันดังตุ่มตุ่มกองป้านั้นแม่นเสียงปืนคือว่ามีลูกสื่นและลูกกวางพอสุดสวนตาเห็น เม่น ควันไฟเจ้าจะได้อย่างสาอันหนึ่งมาตีนเขียวคนผู้เดียวมันชื่อหอบหอบหอบเป็นไหลนำแทงแม่แล้ว อัน หนึ่งเที่ยวไปมาเจ้าจะได้อย่างสาเจ้าเต้นเข้าป่ากายงนี้แม่เนิม เจ้า อย่าได้ออกนอกหมู่พึ่งหัวเพิ่นแม่เนอเจ้าอย่าได้โกดกาสาหาวแข็ง เจ้า จงแปลงใจดีหาหมู่เพิ่นแม่เนอกำพาแม่เอ๋ยใส่ใจแม่เอ๋ย พายะโคงคุณโนปติงคุณนางสัมมาสัมพุทธังอันว่าคุณแม่ทอผู้เขากาคุณพ่อทอฟ้ากับแผ่นดิน คัน ว่าเสือจักกินแม่แท้ขน้อยบ่มีวางอะไรข้าคอไปตายตามแม่ ขอ ให้แม่เป็นเจ้าคอยอยู่มันยืนยาวแด่กองข้าเถิน ขอ อย่ามีอันตรายสังสักสิ่งขอให้แม่เป็นเจ้าอยู่เที่ยงมันเท่าเทียราคาแด่ก็ข้าเถิน อา ทาในกาลาเมื่อนั้นเบื้องบันหัวน้อยลูกแมงกาวีเหลวหิพันปกไปก่อนหน้าน้อยบ่ซาฮอดเสียใหญ่ขอวอน กาตำปานนมก่อนคาไฟแทบบาดไทยแห่งพญาเนื้อเหือวางคันเดเจ้าพญาเนื้อเสือสัตว์ใหญ่ตัวแห่ง มีลิ้นที่แข็งผ่านดาวขอให้เจ้าจงกุณาแม่ขน้อยไว้แม่คอยให้อยู่ยืนยาวแด่ก็ข้าเถิน มาตาแมงคานีนาเท่าแก่สาลากันเนื้อน้องยานอกวาบมีสินยาเป็นเอ็น กวาง นมเป็นก้อนเลือดกำตับปอดซ้ำยำยักกินเหนียวเลือดหัวใจของแม่ก็คุ้นเล็บแม่ก็หุ่นหูแม่ก็บาง หางแม่ก็เฮียนลูกลังเส้นใหญ่ขบแข็งมันจักแทงหิมศพและหิมปากเจ้าแล้วมันจักขาวางแก้วกินยากเครื่องใจเจ้าแล้ว เจ้า จงกินอย่างขน้อยนี่ตั้งหักอ่อนหวานมันอาหังอันว่างคามีนาม มีเหล่าขิงงามสะซ้อนเนื้ออ่อนเกียงมันดีมีสินสันขาตอนน้อยลูกคบพลอยกินดี หู ข้าน้อยก็บางห่างข้าน้อยก็ดกอกข้าน้อยก็เต็มงามสะซ้อนลูกคบอ่อนกินดี มีสินสันนาตอนน้อยลูกคบพลอยกินนัวพอเนื้อตัวอย่างเกียงซุ่มมีวัน ยังจะกินมันสบและมันแก้วขันว่าสวมปากแล้วเรายังหวาน เหมือน ดังคนกินน้ำตาลและน้ำอ้อยเจ้าจงกินอย่างข้าน้อยไว้แม่คอยให้อยู่ยืนยาวก่อนกองข้าเทิน อาหารทานในกาลาเมื่อนั้นบันเสือโคงตัวใจดีอดขันตีสองเล้าพงเผาเสือวงสาม ทา นานแต่ละมีทันหอใจแจ้งจอดกาลุณามุทุตาซ้ำตึมวันนั้น เบื่อ บันแมงกาวีมีปาลามีแจ้งจอตั้งต่อสัญจาปาลามีปางนั้น บัน งัวน้อยลูกแม่ลงไว้พบเลื่อนไปสละชีวิตตนตายตามแม่วันนั้น ได้ เสือวาฐานาปาลามัตตาปาลมีกาตัญญูกตาเวนทีเลิศแล้วบันอินทาตนพันแผ้วนำเอาสามเจ้าขึ้นสู่ตาวาติงสาและนาม อีมังโพธิญาณไขข้าวนิลพานอันล่วงแล้วมาเทศนาให้แจ้งพระจิงแถลงเก้าคาถาวาม นำเอาคาถายังกิญา ก้าวคาถานำเอามายังอากินตสาแต่ภายหลังปางก่อน ยามเมื่อเจ้าได้มาเกิดเป็นลูกงัวก็กว้างพระก็นำเอานิยายอันกว้างปางเมื่อได้สร้างสมภาร ปางเมื่อได้สร้างสมภารเป็นที่แล้วโดยโดยดังพานตนแก้วหากได้เทศนา ตัวมาใน ปัญญาสะดกหาสิบศาสตร์อันเป็นสัตว์ล้วนสาวหาทุกสิ่งพร้อมทุกสิ่งสร้างสมภาร โพธิญาณถึงนิรพานเป็นที่แล้วพาต้นแก้วหักได้เทศนา ให้ แจ้งโกดแก้นอลายิงสายน้อยให้มีใจติดห้อยเห็นคุณแม่มารดา เลี้ยงเฮามาแต่น้อยหากมีคุณชนะท่านทั้งหลายเอ่ย ให้ ได้ถึงสุขสามประการมีนิรพานเป็นที่แล้วอย่าขาดแคลวให้ได้ดังคำมักคำปรารถนา เจ ยาสังวันนานาจายังนิยายงัวน้อยใจติดน้อยเห็นคุณแม่มันดานิจิตาก็เสด็จบรบวนควรเท่านี้ ก่อนแล